ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวฆ่าคน
ไอ้เหี้ยรถโฟลิกแม่งลง
คน
โอ้โหเอากูสุดเอากูสุด
มาดิ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งเจ็บสัตว์
วันนี้พี่โดไปประชุมก็แบบว่านี่ดิ
สับประยุทธ์ทะลุฟ้า
ก็ไม่ได้กินนะดิใช่ปะ
โอ้โห ตัวดีเลยประชุมนะครับ หายจะชิงกลับก็ไม่ได้ผู้จัดการบอกเฮ้ยมึงจะไปไหน
<laughs> ไม่มีการท้าชนแก้วเหรอ ท้าชนแก้วเหรอ
โอ้โหรออะไร
อุ้ย
โอ้ย
คือเหมือนรีแลกซ์กันไงเครียดกับงานกันมาไงแล้วแบบ
เหี้ยแล้ว
มันมีงบกองกลางอยู่
ไปซะ
ของสาขา
แล้วเขาจะสู้พี่ออดโดได้เหรอถ้าเราชนแก้วกับพี่ออดโดอ่ะ
พี่ไม่กินอย่างเดียวด้วยพี่ขโมยเหล้าด้วย
มันต้องงั้นครบสูตร
อันนี้ได้พี่อันนี้ได้อันนี้ได้กินไม่หมดขอกลับห้องแล้วกัน
Recalling a teammate.
จริงจริงก็คือมันไม่ไหวจริงอ่ะมึงเล้าเหลือแล้วเยอะอ่ะอ้าวได้กู
Thanks.
save แค่นั้นแหละ
<laughs> ขโมยเหล้ากลับเลยเหรอยังสุดว่ะ
คือเราขายประกันได้มากเท่าไหร่อ่ะ
ว่าแล้วไอเนี่ย ไปไหนมาไหนชอบพกถุงไปด้วยไอ้เหี้ยไม่ห่อกับข้าวก็ห่อเหล้ากลับบ้าน มึงนี่ประจำเลยนะ
ใช่
แต่ก็ไม่มีใครคอแข็งสู้เท่าพี่อ่ะดิใช่ไหม
ไม่หรอกพี่เมาพี่ก็พี่เมาที่ทำงานพี่จะไม่ค่อยเข้าเมื่อก่อนกินเหล้าเข้าสังคมแล้วหลังๆกินแล้วสังคมเริ่มไม่เอาแล้ว
พี่วอร์มคอวอร์ม ทุกวันนะ ก็เลยนั่งกินคนเดียว <laughs> นั่งกิน
ไม่มีใครสู้แล้วอะ
ถูก ใช่
ไม่ใช่เปลืองไอ้เหี้ยเมาแล้วเลื้อนแดกเอากลับบ้านไปด้วย
สภาพงี้
ไหมน้อง
ส่งรูปผู้หญิงมาให้กูดูไม่มีที่นอนจะมาขอนอนด้วยไอ้เหี้ยนี่
เอ้ย
โอ้
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่โอซีแล้วแบบพี่
<laughs> พี่มาเอาไงดีวะ แฟนเก่า <laughs> งอแงจะมานอนด้วยเนี่ยบอกไม่มีที่นอน
ตายแล้วตายแล้ว
อะไรของมึงไว้โด แล้วกลัวไม่เชื่อนะไอ้เหี้ยแคปมาให้ดูด้วยพร้อมชื่อเฟซอะไรแบบครบเป๊ะไม่มีเซ็นเซอร์ให้กูเลยกูบอกว่าถ้ามึงไม่ว่างอะบอกกูบ้านกูว่าง ให้มานอนบ้านกูนี่
โอ้ย
ไม่ตอบแชทกูซะ
เฮ้ยโอ้โหตัวเพิ่งโดด
เอ้า
เฮ้ยอ้าว
เอา
เฮ้ยเอาดี
อุ้ย
เอา
ปอด
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหปอดน้องชายพี่น้องโดน
สองคนลงมา
กำลังวิ่งครับ
อีกแล้ว
สอง
โดนอีก
เออ
คนเลย
แล้ว
สภาพไม่รู้
โอ้โหนี่โดนจับเลย
ไอ้เฮ้ย
น่าจะมีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้
ปอด
เออตายแล้วเหลือเยอะด้วย
พี่เอ็มมายืนตรงนี้แล้วปีนขึ้นพร้อมกันมันจะยิงไม่ทันหนึ่งสองสาม
มันมีรถไม้คันนึง
ตกทั้งคู่
โอ้โหไม้แก๊งอะน็อต
เชี่ยแล้ว แก๊งใหม่มา ที่มันยิงผมว่ะ
ข้างนอกน็อก
โอ้
มันวิ่งเอาอะไรอ่ะ
เอา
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 ไม่รู้ว่าจะไม่ยิง
กูตายดีกว่ากูไม่มีกระสุน
เอา
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้ยิงเห็นวิ่งหมุนอยู่
น้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ล้มอีกแล้ว
น็อตตรงไหนไอ้วะ
มันน็อก
ข้างบ้าน ร้อย นี่พี่โดมาตึงจริงว่ะ
จริงๆ
ไม่เห็นอะไร
ฝึก
คึกจัด
น้องแต่
มาเหรอ
เลยตอนนี้
คือแบบ
เฮ้ย
ไม่มัน
แม่งของจริงว่ะ
ตัวสี่นิ้วอะใจโลบวกลิ้นแค่นั้นแหละเห็นน้องเล่น
มึงกินอะไรไปวะวันเนี้ย มึงกินอะไรไป
เห็น
กินเหล้าดิพี่รออะไรอ่ะกินได้ อยู่หรือว่าเหล้าอะไรอะวันเนี้ย นี่พี่โดกินอะไรอ่ะ
ต้องรีเจนซี่อยู่แล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยเอานั่นไง
เฮ้ย วันนี้กินลีเลยเหรอ
ว่าแล้ว
กินระดับของผู้จัดการน่ะนะไม่ต้องงานอยู่แล้วไอ้มีคนสามด้วยพี่
กินดีนี่เอง และที่ห่อกลับมานี่คือ
เสียงกูเป็น
เรียนที่
ปกติพี่กินอะไรอะผงหรือว่า
ข้าว
ผงนี่แห้งว่ะพี่แล้วเช้ามาพี่ทำไง
เอีย
เช้ามาพี่ก็ต้อง reset ตัวเองโดยการที่ว่า
ถอนไป
เวลาถึงเวลาเข้างานแล้วใช่ไหม
ถอดเหรอ พี่ถอด
ถึงเวลาถึง
ชัวร์
เลยเหรอ
กระดกตา
ไม่พี่นอนต่อเลย
ฮะ มึงเขายังไม่ไล่มึงออกได้ไงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ผู้จัดการ
แล้วมันถอดแล้วมันช่วยได้จริงไหมพี่โรสผมอยากรู้อันเนี่ยทฤษฎีนี้
ก็ดีขึ้นนะเพราะว่าเหมือนยังไงว่าพี่อธิบายไม่ถูก
ถอนนี่ก็คือตื่นเช้ามา กินอะไรก็
แห้งๆใช่ไหมมันก็ดีขึ้นนะมันไม่ปวดหัว พี่ก็ไม่ได้รู้ลึกเหมือนพี่ไก่ด้วยต้องถามพี่ไก่พวกลึกๆเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เลยเขารู้ทุกเรื่อง
พี่ไก่นี่เขาเล่าข่าวไม่ใช่เหรอ
เหล้าขาวนี่มันแบบ ตับมันไอ้นี่โดยตรงเลยเหมือนพวกเราแดงเราอะไรเงี้ย
อืมศึกษามานี่พี่โดศึกษามาเหรอ
มัน อันตราย ไม่ได้ศึกษาพ่อพี่ตายเพราะเหล้านี่แหละพี่ก็เลยเดินตามรอยพ่อพี่ไง
เชื้อไปทิ้งแถวลูกไม้ใหญ่มันไกลต้น
ก็คือถ้าพี่ตายเพราะเหล้าเมื่อไหร่ก็คิดว่าพี่ยิ้มอยู่อารมณ์เหมือนพอวอลเกอร์อะไร
นี่ นี่บอกว่า
เฮ้ยมีคนขวามีคนขวา ตีมัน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 
ใช่
ขึ้นไปเรือเหรอหรือไง
เมืองนี้เหรอ
น็อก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  เฮ้ยมันเจ็บ
ตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ต่ำกว่าแมน
จริงเหรอพี่
เอากูได้มาหนึ่งตัวเหมือนกัน
ยูอีก
ขับรถออก
เอาโดน ออกสโมกขึ้น ชุบอยู่
ยาชุบทันบอกว่าวะเนี่ย
น่าจะทันอยู่มั้ง
เออ
โอ้ยไปด้วยโอ้ยโอ้ย
พอ
พี่ว่ามันชุบทันป่ะเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะทันอยู่ เอ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ยขวามันวิ่งมาแล้วพี่เอ็มเห็นปะขวากระโดดต่อยมา
ผิดไปไหนแล้วนะ
ว่าเห็นยังอยู่พี่ขวามาแล้วชิดละ
โหล เล่นกันฝั่ง
มาดิ หัวแตก
นั่นอันแนบเป็นไงล่ะอันแนบ
โอ้ย โดนหัวโดนหัวสองอันเลยดิ
เหรอ
2,000 years later.
นั่นไงเห็นปะเห็นรถจอดปะ
Watch out!
ว่ายน้ำมาละงั้นนะ
ว่ายน้ำดีกว่าว่ายน้ำดีกว่า
โอเค
50 กว่าวิทันไหมวะ
พี่โดอยากว่ายน้ำจะไป ประเด็นคือว่ายน้ำไปมีคนอยู่ฝั่งนู้นเยอะอุ้ยซ้ายมือมีคนพี่ข้างหลัง
เฮ้ยมีคนซ้ายมือ
เอาเฮียแล้ว
แม่งน็อก
ตาย
เอาดี ไปเรา
ในบ้านมีอีกในบ้านมีอีก แม่งออกมาปาด
เฮ้ยมีรถขับมาซ้ายมือหายแล้ว รถขับมาซ้ายพี่มาจากชาม
ช่างหัวแม่ให้มันเลยไปให้มันเลยไป
มาจากหัวหิน
อะไร พี่เราต้องรีบเคลียร์บ้านนี้ว่ะ
วงมานะโน้ต
รถมันน้ำมันเยอะป่ะวะ เหี้ยไฟติดผมอีกอุ้ยอุ้ยไฟติดแรงเฮ้ยเฮ้ยขับรถไฟติดโคตรแรงพี่เอ็ม เหี้ย
เออพันยาเร็ว ไอ้เหี้ยระวง
พี่เอ็มเราต้องไปสายว่ะ
ทำไงอะ ไม่งั้นไม่รอดแน่
เราว่ายเอ้ยเอาไงว่ายน้ำป่ะ
ว่ายน้ำก็ไม่ทัน
ไม่ทันป่ะพี่เราต้องว่ายน้ำใช่เหรอ
น้ำไม่ได้ตรงนี้เลย
ทำไงอะ
ไม่รู้
ว่ายน้ำก็ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่มันต้องไปเลย
เอ้ยห น้าพี่มีเจ็ตสกีหน้าพี่มีเจ็ตสกี
ล องไปทางนี้เราไปทางนี้เราไปทางนี้แหละ
โอ้ยยาแล้วยาพี่เอ็มมียัง
น่าจะเก็บมาบ้างแล้ว
เดี๋ยวเราต้องสลับกันปั๊มว่ะพี่เอ็ม
โอ้ยเดี๋ยว
มันต้องใช้ bandage เยอะๆอะ
อ่ะขับบ้างดิ
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยนี่มันยังไม่ชนไง มันก็ใกล้ชนแล้วล่ะหน่อยนึง ชนนี่หวบแน่
โหเหี้ยชิบหายแล้วว่ะ
ใช่ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทันไหม
ไม่ทันว่ะน็อตเราไปคู่
เฮ้ย เอาดี
แม่งไอ้บ้านเมื่อกี้นี้อะดิ
เฮ้ยเลาะ
ไม่ทันว่ะน็อต
เออบ้านเมื่อกี้ดีปัญหาเลย ตายมันไงก็ตาย
เอื้อ
หืมเสียดายว่ะ ถ้าเราแบบโอ้โห
โอ้โห เอาดีกูแค่สโมกแล้วหน่อยเอาทรงแล้วหน่อยเหรอวะโอ้
AW <laughs>
ย
มันให้เปี้ยงเดียวอะ
โอ้นิดเดียว
เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์
แป๊กเลย
2,000 years later.